โอ้ยชนะมึงไอ้เหี้ยเตะเขาสามสี่เสาไม่เคยชนะนี่
เออ
พอชนะมั่งโดนด่าเฉยเลย
ไม่พี่นุ๊กตั้งแต่พี่ตีแล้ว ตอนพี่ตีเตะตีเสีย ใช่ ผมสวนนะแกแกแกพูดว่า
แพ้มาทุกเสา
พี่กลัวแพ้พี่ก็ออกตัว
น้อยน้อย ใครใครจะไปอยากแพ้ก่อน
ไปเตะเริ่มไหนเองนี่
เจครับ
นี่ใครบ้างล่ะฝั่งนี้ เมี่ยน
พี่ตีพี่ตี พี่ตี
พี่ พี่เอากับนักมวยเลยเหรอ
นักมวยคู่แฝด
จะไปโจอู
ไม่ใช่ผม คือพี่ไปเดินมาสแกนแล้วใครก็ได้นั่งอยู่กอง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ได้พูดอย่างนั้น
ไม่พี่ไปสแกนแล้วว่าใครก็พี่ไปสแกนแล้วก็ตามก็ล้างแล้วตอนนี้
แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์ให้โต้ขยับวิ่งยกก่อน ให้แกขยับวิ่งยกให้เหงื่อออกเยอะๆก่อน
เดี๋ยวไอ้ เอาผมไปแล้วเหรอ ไอ้ตู้ออกหัวเหรอ ทำไมเขาโยนกันเร็วจังเลย
สวัสดีครับผมมาพบกับเหลี่ยม ตะกร้อผมเหลี่ยมหัวแปรนะผม พี่นี่เตะกี่พัน เอาไหม
แต่ไอ้คลิปไม่ส่งให้
ส่งไม่ได้
ทำไมมันเอาลงที่ต่อมันไม่เป็นไรไม่ได้ไปเป็น
เป็นได้
มันไม่ได้เป็นอะไรล่ะ
ไม่ได้
ตัวผมได้แพ้ผมจะเป็นอะไรล่ะ มันไม่ได้คุณต้องส่งมาให้ผม
ลงหมดแล้ว
ไม่ลงหมดแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ผมจะเอาเข้า TikTok ผมไม่เฉย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันไม่ได้เป็นเฟซมันจะไปเกี่ยวอะไรกันล่ะ เออมันไม่ได้อยู่ในเฟซอ่ะ ใช่ป่ะ
เดี๋ยวไลฟ์สดอยู่ มากวนอีกเนี่ย
เข้าใจไหม
เข้าใจ
พี่ได้กินไปไหน
ตัวไหมโต้ไหม
เกือบตาย
ลุยตีมามามา นี่ครับโตแชมป์บางชัน กูหูในตำนาน เออ พ่อค้าขายกุ้งครับผม เกี่ยวเกี่ยว เฮ้ยโตเย็ดเคเกี่ยวแล้ว
เสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เวทอะไรอะพี่เวทนี้ไม่ต้องซ้อมเหรอ เตะเลย
โดน
พ่อค้าขายกุ้งที่เตะแล้วก็ได้นิดหน่อยนะผม
แต้มมาเลยเนี่ย
แต้มหนึ่งหนึ่ง ดูดิบังไม่เคยนี่
ลดลดลด
มือรับ มือรับ ห้าร้อยพอแต้มสองหนึ่งนี่นะที่มือรับ
ยกไม่ได้เลยแต่ก็ยอมยอม
อุ้ยค่าเกมเอาใคร
ค่าเกมพี่แชมป์ค่าเกมเดี๋ยวเดี๋ยวค่าเกมจ่ายกับใครถามพี่ฟูดิเนี่ยพี่ฟูพี่ฟูผมให้ไปหมดแล้ว ฝาก กดติดตามด้วยนะผมนี่เป็นแล้วก็อยู่ณสนามรามอินทรานะผมคู่นี้น่าสนใจครับเวทน่ารักน่ารัก เร็ว
สี่ ห้าสี่ กูได้เรียนแล้วโอ้ย กูเสียหลาย สี่ร้อยได้ละ สามสองไงต่อฟังผลต่อได้หลายเด้อ
โตเยเค เออ เป็นเวทน่ารักน่ารักนะผมราคาพอได้ลุ้นนะครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทโตเยเคครับผม <laughs> นี่ครับคู่หูในตำนานครับผมในยุคเสรีไทยสามสิบแปดครับผม แต่ตอนนี้คือ ห่างสนามนะผมไม่มีสนามซ้อมต่างคนต่าง มีภาระหน้าที่แยกย้าย พี่โตช่วยหน่อย แชมป์แชมป์ตี อาศัยว่าเตะไม่แพงนะผมก็เลย แวะมาเล่น มาซ้อมออกกำลังกายกันนะครับผม เอาไมโต้ แต้มอยู่ที่สองต่อสามครับผม แชมป์เปิดใหม่เปิดสูงๆหน่อยช้าๆ เอาไหมพี่
กล้าเปิดกล้าเปิด
เออ แต้มสามต่อสามครับผม แชมป์เปิดสวยโตยกสวยครับผม แต้มสามต่อสาม โตเย็ดเค โตเกียวหยอดแล้ว ออก ช้าช้าๆพี่ ฝากกดติดตามช่อง ด้วยนะครับผมเพื่อมีคู่ที่น่าสนใจผมจะได้ไลฟ์สดจะได้ไม่พลาด ตะกร้อคู่มันๆนะผม อาจจะสั่นหน่อยนะผมเพราะผมไม่ได้ เอาเอ่อขาตั้งกล้องมานะผม แต้มสามต่อสี่ครับผมมาชมอีกช็อตหนึ่งโตเปิดซ้าย ยกสวยครับผม เอาติดหลังเท้าโตเย็ดเคโตเย็ดเค มาแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้ซ้อมจริงๆเลยนะผมโตเย็ดเคพ่อค้าไข่กุ้งครับผม ไอ้ตะก็ได้ซ้อมปะ
ไอ้เหี้ยพี่โต้บอกไม่ซ้อมกูไปเอาฝั่งนู้นต่อเลย
ไม่ได้ซ้อมจริงๆ โตเย็ดเค โตเย็ดเค เอาไหมไอ้เอาไหม
เอ้ยมาเสิร์ฟเบียร์ขวดเดียว
โตเย็ดเค
ห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่ ห้าสี่ห้าสี่
ช้าๆพี่ช้าๆพี่แชมป์ช้าๆช้าๆช้าๆ
ห้าสี่ห้าสี่ เฮ้ยห้าสี่
แต้มสี่ต่อสี่ครับผม แชมป์เปิด โยก นี่ครับผม พื้นอาจจะเป็นรองนะผมสำหรับพี่แชมป์บางชันนะผม แต่อาศัยใจสู้ครับผม เอาโอ้โหปีศาจเปิดตะกร้อแตกแล้วนะผม แชมป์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  พี่ไปพี่ไปจีบนักมวยให้ผมหน่อยดิ นักมวยสองคนอ่ะสองสองนะ
โดน เอาให้ตัวผู้เดียว
ติดหัวเลย
เออ แมนเอ้ยฝั่งสี่ต่อห้าแล้วเนี่ย เขาเล่นปีศาจ เอ้ย
แชมป์มาใหม่นะพี่แชมป์ แต้มสี่ต่อห้าผม แชมป์เปิดสวยครับผมโตเย็ดเค ห้อยหัวเน็ตทุกลูกครับผม เฮ้ยยกดีกับผมอีกตะกร้อไม่ซ้อม โอ้ย
มันอยู่ในสายเลือดเนาะ
แต้มห้าต่อสี่ โตเย็ดเค เอ้ยโตเย็ดเค โตเย็ดเค
ข้างรถสมาชิกข้างรถสมาชิก
สมาชิก
ยันยันยันนะสมาชิกยันแล้วนะยันแล้วนะมือในมือกันแล้วนะมือในมือกันแล้วนะ เอาไหลลองสมาชิกไหลลอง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 
แชมป์เกียวไปแชมป์เกียวหน่อย แต้มสกอร์อยู่ที่หกต่อสี่เอาตัดยอดโอ้โหโอ้ยเปแล้ว
โต้เกียว
เฮ้ยมาเสิร์ฟเว้ย มาเสิร์ฟ
ยันนะยันนะยันนะ
เอาใหม่นะพี่เอาใหม่พี่แชมป์เปิดนะจ้องจ้อง สกอร์อยู่ที่สี่ต่อหกครับผม แชมป์จ้องจ้องจ้องลูกเสิร์ฟ โทษโทษ แชมป์มาใหม่พี่ไม่เป็นไร แต้มห้าต่อหก โตเย็ดเค ดึกดอดึกดอดึกดอ โตดอกไหมดอก ดอกชุดดอนดอกชุดก่อนพี่ใจเย็น เอาไหมพี่แชมป์ไม่เป็นไร แชมป์เอาไหมพี่ แต้มสกอร์อยู่ที่หกต่อหกครับผม พี่แชมป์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  ช้าๆลูกลูกเปิดช้าๆใหม่ไม่เป็นไรช้าๆ ถ้าเปิด เอาใหม่ช้าๆ เอาใหม่นะพี่ โต้ใหม่ไม่เป็นไร
อยู่อยู่
เออ
อยู่อยู่
ไม่ เปิดที่เปิด ทำไม เออ เอาไหมพี่เอาไหมเอาไหมไม่เป็นไร ช้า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 เอาไหมไม่เป็นไร เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโตโตเปลี่ยน แชมป์เปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งนั้นเล่นง่ายกว่า เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเลยเป็นไรหรอก เฮ้เดี๋ยวใสลงเลยนะ
อะไรอีก เป็นอะไรหก ก็อยู่ที่แปด
เอา เขารอเราแล้วเขารอแล้ว แต้มสกอร์อยู่ที่หกต่อแปดครับผม
ไกลไกลแต้มนะ เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยไกล
อาบังอาบังโรนัลโดโรนัลโด โรนัลโด
ห่างโต้เอาไหม แต้มสกอร์อยู่ที่ แปดต่อหกครับผม พี่แชมป์เปิด โตโยก เออ สกอร์อยู่ที่หกต่อแปดครับผมมาชมอีกช็อตหนึ่ง
ลองทำไม ใจออกแล้วไม่มีความมั่นใจตัวเองอ่ะมาลองถามมาใจออกแล้ว
ว่าเปิดเตะทิ้งเลยพี่เดี๋ยวไล่ยิง
มันมีความมั่นใจแล้วผักนั้นน่ะ
โตยัดเค แชมป์เกียวแชมป์
เฮ้ย
แชมป์จ้องมาเลย ช้าช้า พี่แชมป์เปิดสูงๆหน่อยปุ๊บแกก็มีเวลาเข้าเออเอาไหมไม่เป็นไรเปิดสูงไว้ก่อน
ไอ้โม ไอ้โม
ไปไปทีละเม็ดพี่
สามพันผมไม่เตะนะ เฮ้ยหมื่นหนึ่งนะเฮ้ย
เออเฮ้ยไปคุย
ไปไกลๆเขาอยู่ในสนามเขาเตะกันอยู่
เออเออ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อแปดโตเย็ดเคยอด ยกยกไปไหน เกี่ยวโตเย็ดเค
เรียบร้อยเรียบร้อย
โตเย็ดเคดาบสอง
เรียบร้อย เรียบร้อย
นั่นแหละมันต้องหลอกถ้าไม่หลอกมันเล่นได้นะเมื่อกี้เนี่ย
โต ไอ
มือหนึ่งไปจัดไป
เออมึงลงกี่บาท เออ เออกูไม่มีตังค์ เกี่ยวเกี่ยวไอพี่แชมป์พี่แชมป์เกี่ยว จ้องนะจ้องลูกเสิร์ฟนะพี่แชมป์ แต้มสกอร์อยู่ที่แปดต่อแปดครับผม โตเย็ดเค อืมตีข้ามหัว
เรียบร้อย ลลลลลล
โตเย็ดเคป้อนหน่อยโตเย็ดเค
เรียบร้อย
สวยพี่ แต่ก็ซ้อมหน่อยอย่าไปเล่นในไฮโล แชมป์เกี่ยวนะพี่แชมป์ แต้มสกอร์อยู่ที่แปดต่อแปดครับผม Auysurin ปัดซ้ายสวยครับผมที่เหลือยกมาล้นล้นล้น โตเย็ดเค
ถ้าเสิร์ฟหมดผมพี่บังมา
แชมป์เกี่ยวไปแชมป์ไหม แต้มอยู่ที่ เก้าต่อแปด เอาเหลือเฟือเปิดซ้ายสวย ยกมา แต้มแปดต่อเก้าผม เปิดสวย โตเย็ดเคยกสวย นี่ไม่ซ้อมผมซ้อม นี่เล่นแต่ไฮโล โตเกียวโตยอดแล้ว โตเย็ดเค ฮึ นี่จะเป็นคู่หูในตำนานนะผมในยุคเสรีไทยสามสิบแปดนะผมนี่ครับผม สำหรับเขามีนามว่าโตโต้บางชันนะผมนั่นก็แชมป์บางชันนะผม แต่ไม่ได้เตะนานนะผมขาด ซ้อม ทางสนามเดิมพันไม่นานนะผมอันนี้คือถือว่ามาเล่นมาสร้างสีสันเล็กๆน้อยๆนะ แต้มสิบต่อแปดโอ้โหตัดยอดสวย พี่แชมป์จ้องนะพี่แชมป์ แต้มแปดต่อสิบ โตเย็ดเค
ใจ
พี่แชมป์แชมป์ สกอร์อยู่ที่สิบต่อแปดครับผม โตเย็ดเคโปงไป บังสุรินเปิดหัวสวย โยกคางแล้ว ติดซ้ายโตเย็ดเคโยกมา เพื่อนเพื่อนเพื่อน พี่แว่น พี่แว่น แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อแปดครับผม ใส่ทะลวงอะ ใส่ทะลวงเลย ตะกอแต้มเดี๋ยวเกม เกี่ยวเกี่ยวพี่แชมป์เกี่ยวหัว เป็นชัยชนะของโตโต้เย็ดเคกับพี่แชมป์บางชันครับผมนี่ครับผม เตะเลยก็ได้พี่ เขาจะแก้เตะเลยก็ได้เหงื่อเพิ่งออกพี่แชมป์ พี่แชมป์ แชมป์ จะดูต่อไหมผมเม้นมาหน่อยนะครับผมเผื่อผม เผื่อผมจะได้ไลฟ์ แก้อะไรเหรอพี่
โอ้ยยกจะกรอบเลย